สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะแอลบักเสื้อผ้ามือสองค่ะ คุณลูกค้าค่ะวันนี้แอลมาจัดเต็มกับงาน100 กิโลกระสอบใหญ่ๆจากช่วงเช้าก็ไปหนึ่งรายการแล้วนะคะวันนี้เรามาดูรีวิวอีกหนึ่งรายการค่ะคุณลูกค้าค่ะกับรายการช่วงบ่ายของเรา100 กิโลเหมือนเดิมนะลูกค้าท่านไหนที่อยากได้จำนวนชิ้นที่เยอะๆอยากได้100 กิโลกระสอบใหญ่ๆอ้วนๆน่ารักน่ารักค่ะคุณลูกค้าค่ะกับต้นทุนสุดคุ้มสุดประหยัดมาทางนี้นะคะกับเสื้อสเวตเตอร์สวมหัวชายหญิงอันนี้มีแค่ลูกนี้ลูกเดียว อ้วนน่ารักอ้วนน่ารักน่ารักนะ
หนูค่ะ
อ้วนน่ารักน่ารักนะคะเหมือนคนรีวิวเลยนะจ๊ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะคุณพี่ขากับเสื้อสเวตเตอร์ สวมหัวผู้ชายผู้หญิงมีแค่ลูกนี้ลูกเดียวนะคะราคา 9,000 บาทน้ำหนัก100 กิโลกระสอบใหญ่ๆจ้ะคุณพี่เปิดเลยจ้า หมดแล้วหมดเลยเด้อมีแค่ลูกนี้ลูกเดียวจากคุณลูกค้าค่ะลูกค้าท่านไหนที่ได้ไปแอลว่าโชคโชค ปังปังคุณพี่ขาหมดแล้วหมดเลยนะจ๊ะ 9,000 บาท100 กิโลจำนวนชิ้นประมาณการ 200-250 ตัวจ้ะตกต้นทุนต่อตัว 36 บาทค่ะคุณพี่ขาเดี๋ยวเรามาดูกันนะจ๊ะว่าจะเป็นแบบไหนสไตล์ยังไงรูปแบบและรูปทรง แล้วก็ตัวนี้เป็นสวมหัว เป็นเสื้อสเวตเตอร์สวมหัว สวมหัวชายหญิงค่ะคุณพี่ กระดาษของจะเป็นแบบนี้โลโก้เป็นแบบนี้จ้า นะคะราคา 9,000 บาทนะจ๊ะ อะไรชูๆค่ะ
Nobody.
nobody nobody นะคะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ไลฟ์นี้เอาเร็วหรือเอาช้าจ้ะคุณพี่ด้านหลัง เพื่อไม่มีการเสียเวลาเดี๋ยวขออนุญาตรอคุณพี่ด้านหลังสองท่านนิดนึง
พี่น้องมดบอกว่าสวัสดีค่ะ รับคนละครึ่งไหมคะ
รับคนละครึ่ง
พี่น้องนุชกับพี่เอ๋คนละครึ่งค่ะ
สวัสดี
พี่เอ๋คนละครึ่ง
คุณพี่นุ่มช่วงบ่ายด้วยค่ะคุณพี่ค่ะรับคนละครึ่ง
พี่นุชกับพี่เอ๋คนละครึ่ง
แอลครึ่งหนึ่งพี่นุ่มครึ่งหนึ่ง แอลครึ่งหนึ่งพี่นุ่มครึ่งหนึ่งคนละครึ่งใช้ได้วันไหนจ๊ะ
วันนี้ค่ะ
วันนี้เป็นวันแรกคุณพี่นุ่มจ๋าคนละครึ่งก็คนละครึ่ง อ่ะหยอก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 แต่ว่ากระสอบนี้คุณพี่นุ่มนุชค่ะแอลว่าให้เป็นคุณพี่นุ่มนุชคนเดียวเลยแล้วกันกับราคา 9,000 บาทจากคุณพี่ค่ะมีแค่ลูกนี้ลูกเดียวเป็นเสื้อสเวตเตอร์สวมหัวผู้ชายผู้หญิงผู้ชายผู้หญิงค่ะคุณพี่ค่ะผู้ชายและก็ผู้หญิงเดี๋ยวเรามาดูกันนะจ๊ะ สวยๆเลยจ้ะคุณพี่ตัวแรก หลักๆจะเป็นเนื้อผ้าสเวตเตอร์นะคะเป็นเนื้อผ้าสเวตเตอร์แล้วก็หลักๆจะเป็นงานคอกลมค่ะคุณพี่ ได้ทั้งชายและหญิงนะจะยอด 9,000 บาทนี้เหมาะเลยคุณลูกค้าขาดได้เลยอันนี้ฝั่งนี้เห็นไหมคะ ฝั่งนี้เห็นไหม เห็นไหมคะ เห็นเนาะเดี๋ยวขออนุญาตนะ เห็นไหมคะ เห็นเต็มตัวไหม โอเคอ่ะไปต่อจากคุณพี่ค่ะ อาจจะมีเป็นคอวีนะคะ ติดมาบ้างเล็กๆน้อยๆตัวนี้เป็นงาน100 กิโลรสวาซาบิค่ะคุณพี่ค่ะรสวาซาบิของเรานะคะอุ้ยเป็นตะขมเนาะ เป็นตะเอาไปจิ้มกินกับปลาดิบเนาะ
แซลมอน
แซลมอนโอ้ยปลาแซลมอน ผู้ใดเคยกินยกมือขึ้น น้ำเคยกินน้ำกินดิบบ่อย
กินบ่อยมาก
น้ำกินดิบดีนะ
พี่กระตือแหละ
อุ้ย ไปต่อค่ะคุณพี่ค่ะ ได้ทั้งชายแล้วก็ได้ทั้งหญิงเรื่องโทนสีตัวนี้จะคะนะจ๊ะคุณพี่นะ หลักๆจะเป็นเนื้อผ้าโซเวเตอร์ แล้วก็คอกลมจ้ะไซส์ S ไซส์ M ไซส์ L ประปนกันไปนะคะ สกรีนบ้างไม่สกรีนบ้าง big logo ไม่ big logo นะคะคุณลูกค้าขาเหมาะมากกับช่วงอากาศช่วงนี้ค่ะปลายฝนต้นหนาว บอกเลยว่า ฝนเริ่มจะหมด เราบ้านเราไม่มีแดดหลายวันแล้วนะ สมุทรสาครเส้นเอกชัยบางบอนประมาณ 149 หรือว่าบริษัทบัคของเรา ไม่ค่อยมีแดดนะคุณพี่จ๋าจะเป็นมืดคือ บรรยากาศดีดีนะคะ เริ่มจะหนาวหนาวเริ่มจะเย็นเย็นแล้ว ตอนเช้าค่ะคุณพี่ขาถือว่าเราได้ใส่เสื้อคลุมมาทำงานเนาะกันแดดกันลมกันหนาวหรือว่าต่างจังหวัดค่ะ ใส่สเวตเตอร์ตัวนี้ตัวเดียวจบเลยค่ะ ผู้ใหญ่ใส่ได้ วัยรุ่นใส่ดี ผู้ใหญ่บางท่านไม่อยากใส่เป็นแจ็คเก็ตยีนค่ะ ไม่อยากใส่เป็นสเวตเตอร์มี hood ค่ะคุณพี่ขาเอารหัสนี้แหละเหลือแค่ลูกนี้ลูกเดียว หมดแล้วหมดเลยหมดแล้วหมดเลย มีแค่ลูกนี้ลูกเดียวเด้อไลน์นี้เราจะทุกตัวไหมจ้าคุณพี่ ไม่จ้ะเกือบเนาะเอาเกือบเกือบสีขาวค่ะ คุณพี่ขาเป็นการ์ตูนด้านหลังน่ารักน่ารักแบบนี้ก็ได้ ผู้ใหญ่นี่ชอบเลย เพิ่มความอบอุ่นให้คนที่คุณรัก ซื้อไปบริจาคก็ได้ ซื้อไปขายต่อก็ดีจ้ะคุณพี่สวยๆค่ะ เรียบๆแบบนี้ก็ได้นะ คุณพี่นะ เรียบๆแบบนี้ก็มีนะ Uniqlo ค่ะคุณพี่ขาตัวนี้ไม่มีป้ายตรงคอเลย แต่เนื้อผ้าดีดีสัมผัสรู้เลยอ่ะตัวนี้เป็นของ Uniqlo ค่ะคุณพี่ เนื้อผ้ารื่นๆใส่แล้วสบายสบาย Uniqlo ต้นทุน 36 บาท แต่ขออนุญาตแจ้งคุณลูกค้านิดนึง เนื่องจากบริษัทบัคของเราใจดี มีเซตกันหนาว 10 กระสอบสามารถค้าเขาได้ด้วยนะคะคุณพี่คะ10 กระสอบสเวตเตอร์ 1 กระสอบ มี hood 3 กระสอบ กันหนาวผ้าฟิตอีก 3 กระสอบ เอาของเด็กอีก 2-3 ลูกให้ครบ 10 กระสอบ คละเคล้ากัน ซื้อ 10 ลดทุกลูก คุณพี่จัดได้เหมือนกันนะจ๊ะไปต่อนะคะคุณพี่คะไปต่อสวยๆนะคะเป็นการ์ตูนลายปักน่ารักน่ารักแบบนี้ก็ได้ หญิงชาย นักเรียนนักศึกษาตอนนี้เปิดเทอมยัง เปิดเทอมยังจ๊ะใครมีลูก ใครมีลูก
มีลูกแต่ยังไม่เข้าเรียน
มีลูกแต่ยังไม่เข้าเรียนขอบคุณมากค่ะ มีลูกแต่ยังไม่เข้าโรงเรียนขอบคุณมาก อันนี้เด็กแบบนักเรียนนักศึกษาใส่ได้หมดเลยนะคุณพี่นะ สีสวยกันเลยจ้ะแต่ข้อดีของเนื้อผ้าสเวตเตอร์จากคุณพี่ค่ะจะใส่ฤดูไหนก็ได้เนาะร้อนหนาวฝนตกแดดออกได้หมดเลยจ้ะใส่คลุมกันแดดกันลมกันหนาวได้หมดเลยจ้ะคุณพี่ค่ะนะแต่ว่าอาจจะข้อเสียของเนื้อผ้าสเวตเตอร์เนาะขออนุญาตแจ้งคุณลูกค้านิดนึงอาจจะเป็นเนื้อผ้าที่ขึ้นขนสามารถตัดได้นะจ๊ะคุณพี่เนาะตัดได้ทำความสะอาดได้เปื้อนดำชำรุดอาจเจอบ้าง 5-15% จากตามเกณฑ์ของทางบริษัท BUC นะจ๊ะข้อดีเขาเยอะมากคุณพี่ค่ะสวมใส่ได้เลยนะคะแล้วก็ เป็นเนื้อผ้าที่เหมาะกับบ้านเราด้วยไม่หนาเกินไปไม่บางเกินไปนะคะเหมาะกับช่วงอากาศ เดือน มี12เดือนบ้านเรามี12ใส่12เดือนเลยอาจจะใส่นอนในห้องแอร์ก็ได้ขับขี่รถในห้องแอร์ก็ได้เหมือนกันค่ะคุณพี่ค่ะหรือจะเป็นวัยรุ่นนะเป็นที่นิยมสำหรับบ้านเรานะคะคุณพี่หนาราคา 9,000 บาทจ้ะ100 กิโลกระสอบใหญ่ๆแน่นๆ ถ้าเป็นผู้หญิงยกนะ ถ้าเป็นผู้หญิงยกตัวเล็กๆเหมือนแอวอย่างเงี้ย ก็จะประมาณ4ท่าน
เหมือนน้
แต่ถ้าผู้หญิงตัวใหญ่ๆเหมือนน้ำกับกล้วยก็2คนยกได้2คนยกได้ หรือว่าจะเป็นมิ้นยกคู่กับกล้วยได้ <laughs> เฮ้ยเจ็บเจ็บเจ็บถ้าเป็นตัวเล็กๆอ่ะเหมือนแอลกับพี่ตีตัวเล็กๆนิดเดียว
เจ็บมือ
<laughs> ตัวเล็กๆถ้าเป็นแอลกับพี่ตีตัวเล็กๆนิดเดียวก็จะยกประมาณ4ท่านนะคะคุณพี่จ๋าไปต่อนะคะเรื่องโทนสีค่ะคุณพี่จ๋าแต่ตัวนี้เป็นงานญี่ปุ่นนะจ๊ะ งานญี่ปุ่นรัดวาซาบิกระสอบใหญ่ๆมีแค่ลูกนี้ลูกเดียวกับเนื้อผ้าสเวเตอร์แล้วก็สวมจากคุณพี่จ๋าตัวนี้เป็นสวมหัวนะจ๊ะสวมหัวสวมหัวทุกตัวจะมีเป็นคอวีบ้างปรับปนกันไปนะคะชอบกดคำว่ารับค่ะชอบ CF ค่ะได้หมดเลยจากทั้งหมดนี้เลย ด้านหลังเดี๋ยวเอาแถมคนรื้อผ้าไปด้วยแถมนางกับแถมพี่ตีไปด้วยเลยแบ่งๆกันไปบ้างเนาะคุณพี่เนาะวิหยอกค่ะคุณพี่ค่ะอ่ะสวยๆกันเลยจ้า สวยๆกันเลยเอาใจคนที่อยากได้งาน100 กิโลนะคะราคาคุ้มๆกันเลยจ้ะคุณพี่ทั้งเช้าและบ่ายกันเลยทีเดียวนะจ๊ะอู้สวยเนาะ ชอบตรงที่ได้ทั้งหญิงและชายขอให้ ไซส์นะคะขนาดไซส์นะคะสามารถสวมใส่ด้วยกันได้บางท่านก็ใส่เป็น oversize ได้บางท่านบางชั้นก็เขาเป็นรูปชาวลูกข้าชงข้าชาได้มีตังจะรู้คุณพี่กระจ๋านะคะ <laughs> อ๋อ
ำวีล่าค่ะ
เอาใหม่บางท่านก็สามารถใส่เข้ารูปเข้าทรงได้เหมือนกันฟิลล่า36 บาทจากคุณพี่ ฟิลล่า36 บาท ป้ายฟิลล่าสวยๆจ้ะ36 บาท
วีล่า
ฟิลล่าค่ะคุณพี่ค่ะดำตัดขาวขาวตัดดำไซส์ M ค่ะ ฟิลล่าสวยๆจ้ะคุณพี่อยากให้ผ้าใหม่ผ้าเงาแอลแนะนำให้เอาไปซักเอาไปรีดนะคะแล้วก็บางตัวที่ขึ้นขนคุณพี่จ๋าเอาเครื่องตัดขนผ้าเนาะตัดคุยผ้าตัดขนผ้าอันเดียวกันนะคะคุณพี่ขาลองไปตัดเพิ่มความใหม่ของคุณลูกค้าได้ด้วยนะจ๊ะ
พูม่า
พูม่าสองตัวรัวจากคุณพี่ขาสีขาวเป็นพูม่าจากสีเทาเป็นพูม่าขออนุญาตโชว์ป้ายนี่พูม่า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 คุณพี่ขาพูม่าสีขาวสวยๆ นะคะ พูม่าสีสวยจ้ะสีเทาค่ะพูม่าค่ะคุณพี่จ๋าอุ้ยสวยพูม่า36 บาทอู้ตัวนี้สวยเปลี่ยนอีกแล้วจ้ะสีสวยของเรานะคะแต่ถ้าเป็นเรื่องแบรนด์ค่ะคุณลูกค้าค่ะเราไม่ได้การันตีจะเป็นแบรนด์แท้ไม่แท้ขึ้นอยู่กับคุณลูกค้าดูเป็นนะจ๊ะหัวของลูกค้าแต่ละท่านอาจจะไม่เหมือนกันบางท่านอาจจะเอาความใหม่บางท่านอาจจะเอาเป็นแบรนด์คุณลูกค้าค่ะแต่กระสอบนี้จบครบทุกอย่างดูค่ะความสวย ป้าคุณพี่ผ่านได้ผ่านบ้างนะคุณพี่นะกาเจ้าทุกตัวเลยสีส้มสีสวยอ่ะถ้าแอบกลัวหน้าม้าไม่แตกนะจะใส่ให้ดูทุกตัวคุณพี่ค่ะดูค่ะสวยๆจะใส่เป็น oversize ได้จะใส่เป็นเรียบๆได้หมดแล้วโทนสีคะค่ะคุณพี่ โทนสีคะนะคะ แอลว่านะแล้วเนื้อผ้าของสเวตเตอร์ส่วนมากนะ99.999% สีจะไม่ค่อยตก
เอาดอค่ะ
หูยจะสิเปล่าไปใส่
เต้นเล่า
ค่อยก็ใส่เวลาค่อยไลฟ์เนอะเดี๋ยวค่อยก็แป๊บเดียวเดี๋ยวก็ใส่ไม่ทัน
เอาดอ
เอาดอสองตัว เอากลัวลืมเอาดอค่ะเปลี่ยนไปน้ำไปทำตำแหน่งอื่นไปทำตำแหน่งอะไรก็ไม่เหมาะน้ำอ่ะ เอาดอจ้ะคุณพี่คะเอาดอตัวแรกเอาดอตัวที่สองแพ็คคู่สวยๆกับสีเทาเลิศๆเอาดอจ้ะคุณพี่ค่ะเอาดอสวยๆนะจ๊ะอันนี้อะไรจ๊ะ
Uniqlo ค่ะ
Uniqlo หมดเลย
หมดเลย
คุณพี่จ๋าเอาใจคนโทนสีดำบ้างเนาะคุณพี่ค่ะเอาใจคนโทนสีดำบ้างกับ Uniqlo สีดำเรียบๆตัวนี้ดำดีดำเด่นดำใหม่ดำเลิศไซส์ L จ้ะกับแบรนด์ Uniqlo ค่ะคุณพี่ดำเรียบๆ Uniqlo ซะด้วยคุณพี่จ๋าขออนุญาตไปต่อดำดีดำสวยดำเลิศดำดีดำเด่นจากคุณพี่ค่ะ Uniqlo อุ้ยคือจากมือหนึ่งเลยด้วยค่ะตัวนี้มันมือหนึ่งเลยจ้ะน้ำอันนี้ก็สีดำนะจ๊ะคุณพี่นะดำเรียบๆไม่มีสกรีนไม่มีอะไรมาประปนเลยแอลว่าตัวนี้มือหนึ่งค่ะไซส์ XL เมื่อสักครู่นี้ไซส์ L ไซส์ L แล้วก็ตัวนี้ไซส์ XL จะพี่ใส่เป็น oversize ได้ Uniqlo สีดำเรียบๆไปต่อที่อันนี้อะไรจ๊ะ Uniqlo หรือ GU จะน้ำจ๊ะ
Uniqlo ค่ะ
Uniqlo สีเทาค่ะคุณพี่นะคะป้ายเขาจะอยู่ด้านข้างนะคะ Uniqlo แต่ตัวนี้ขาดนะจ๊ะพี่เนาะเดี๋ยวลองเอาสติกเกอร์น่ารักน่ารักมาแปะดูนะจ๊ะขาดนิดหน่อยแพ็คคู่2ตัวเป็น GU ตัวนี้เป็นเหมือน crop จ้ะหรือคนไซส์ S ค่ะแล้วก็ตัวนี้ค่ะคุณพี่จ๋า GU เหมือนกันหลักๆป้าย GU ร้อยละ 99.99999 ให้ลอยไปเลยคุณพี่จ๋าแบรนด์ GU เขาจะอยู่ด้านข้างนี่ GU จะอยู่ด้านข้างหญิงและชายอยู่ในนี้บ่ต้องเอาเงินไปจ่ายจะแยกหญิงแยกชายอยู่ในนี้จ่ายยอด 9,000 บาทได้ทั้งหญิงและชาย และก็ได้ทั้งไซส์ S ไซส์ M ไซส์ L ไซส์ XL ตอบโจทย์ทุกอย่างคุณพี่จ๋าแต่เน้นเป็นสวมหัวแล้วก็อาจจะมีคอวีมาบ้างนะจ๊ะแชมเปี้ยนจ้ะอุ้ยแบรนด์กีฬาหลายๆแชมเปี้ยนจ้ะคุณพี่ขาสีตัวนี้อาจจะไม่สดเท่าไหร่นะจ๊ะคุณพี่นะ H&M ค่ะ สีขาวจากคุณพี่ขา H&M นะคะ ด้านข้างของเขามีเป็นลายปักหน้ารูปธงชาติสีสวยจ้ะ
บานาน่า
บานาน่าจ้าบานาน่าค่ะคุณพี่ขาออกแนวจะเทาก็ไม่เทาจะดำก็ไม่ดำกลึงกลึงค่ะคุณพี่ขาผสมผสมนะจ๊ะ
ยูนิโคล
Uniqlo 2ตัวรัว Uniqlo 2ตัวรัวไซส์ M ค่ะ สีเขียวออกแนวจะ crop ก็ไม่ crop ขอคนตัวเล็กแล้วกันแต่ไม่สูงนะจ๊ะคุณพี่นะนี่น่ารักน่ารัก Uniqlo ตัวแรกสีฟ้าค่ะ แล้วก็ Uniqlo ค่ะ คุณลูกค้าค่ะไซส์ประมาณ XL สีดำดูดีมาก อุ้ยแต่ว่ากระสอบนี้แบบออกโทนสุภาพเยอะเนาะ ออกเทาออกดำออกน้ำตาล สดจ๋าๆก็จะเป็นแดง อาจจะมีปรับปนกันบ้าง แต่ว่าดำเยอะจ้ะคุณพี่จ๋า Uniqlo อันนี้มือหนึ่งของแท้เลยกล้วยพี่ว่าอันนี้มือหนึ่ง ตัวนี้จะเป็นมือหนึ่งนะคะพี่เตียว่าเนาะตัวนี้มือหนึ่งแล้ว เจอเยอะเลย แล้วเป็น Uniqlo ด้วยกระสอบนี้เจอเยอะนะจ๊ะคุณพี่นะ ไซส์ประมาณไซส์ L ไซส์ XL ค่ะคุณพี่ค่ะนะคะได้สีดำเรียบๆแล้วก็ได้แบรนด์ fast fashion แบรนด์ดีแบรนด์ดังนะคะกับแบรนด์ Uniqlo จ้ะคุณพี่ Outdoor จ้าตัวนี้เป็นงาน Outdoor ค่ะคุณพี่ค่ะขออนุญาตดูเนื้อผ้าด้านใน อาจจะเป็นสำลีนุ่มนิ่มหน่อยนิดนึงนะสำหรับตัวนี้เป็นแบรนด์ของ Outdoor จ้า ไนกี้อุ้ยแบรนด์กีฬาก็มารัวเด้อเอาให้ทันเอาให้ได้มีแค่ลูกนี้ลูกเดียวจะเป็นของคุณพี่นุงนุชหรือเปล่านะคะถ้าคุณพี่นุงนุชยังดูอยู่นะคะคุณพี่คะอยากรู้ว่ามีแบรนด์กี่ตัวทักหาพี่ตีโดยตรงได้ แต่ถ้าพี่นุงนุชสนใจจะซื้อทักหาแอลโดยตรงอีกได้เหมือนกันค่ะคุณพี่ค่ะอ่ะ ยังค่ะ เอาแม่บะนี่
Supreme ค่ะ
เฮ้ยน่ะตัวที่เจ้าของคือสาแทบะนี่ซุป
เขารอตัวเองพูดจบอยู่
เอ๊ะบ่เกี่ยว
Supreme จ้า
Supreme ค่ะ คุณพี่ค่ะ Supreme ค่ะ
Made in เกาหลี
Made in เกาหลีจะดำก็ไม่ดำแต่เขาไม่ได้ดำกับพี่เขาดำผสมเทาสีสวยค่ะผู้ดีผู้ดีกระแบรนด์ Supreme จ้า
Uniqlo ค่ะ
Uniqlo ดำเรียบๆอุ้ยกระสอบนี้กล้วยชนะนะ
ดูดำกว่า เปรี้ยวบุหรี่ออกกอง
<laughs> เขาเรียกว่าหยอก
น่าจะได้หลายคดีได้
<laughs> พี่เอาจริง
ถ้าฟ้องก็คือได้
พรบคอม
พี่ยืมตังค์หน่อยได้ไหมไปขึ้นศาล
ไม่ได้
ไนกี้
อ่ะหยอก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 กันไปไนกี้สวยๆคุณพี่จ๋าไนกี้โลโก้ไนกี้สวยๆค่ะ ใส่ดี ดีไล่แบรนด์ให้คุณลูกค้าดูนิดหนึ่งได้ไหมน้ำมูมินค่ะ
มูมินค่ะ แต่อย่าเพิ่งไล่อย่าเอาเวลาก่อน
มูมินค่ะ
เยอะมาก
มูมินมูอุ้ยแบรนด์เยอะจริงนะ
ปูค่ะ
ภูค่ะ คุณลูกค้าค่ะมีภูหรือเปล่า มีภูค่ะ คุณพี่การ์ตูนเราก็มานะด้านหลังด้านหน้าน่ารักน่ารักจากคุณพี่ค่ะ
มาเวลค่ะ
อัน มาเวลมาเวลตัวนี้คุณพี่จ๋าแต่ว่า ตรงแบบโลโก้หรือสกรีนด้านหน้าเขาอาจจะลอกนิดนึงนะจ๊ะแต่เป็นแบรนด์ของมาเวลแอลมีวิธีแนะนำคุณลูกค้านะลอกออกให้หมดเลย ได้แล้วก็จะเป็นใหม่เหมือนเดิม มาเวลตัวนี้ลอกสติกเกอร์ออกเลยคุณพี่จ๋า
มิกกี้
อะไรนะมิกกี้เมาส์มิกกี้เมาส์คุณพี่ค่ะอู้ลายปักมิกกี้เมาส์นะคะสวยๆน่ารักน่ารักขอคนไซส์เล็กนิดนึงจ้าไซส์ประมาณไซส์ S นะจ๊ะเนี่ยน้ำชากล้วย
เดี๋ยวข้างหลังรอ
อะไรจ๊ะ
นาน
ทำไม ก็เขาใส่มาเขาบอกแบน
อ่ะตัวนี้เดี๋ยวให้คุณลูกค้าไปดูแบรนด์อีกทีหนึ่งนะจ๊ะมัน Uniqlo แต่ไม่ใช่ใช่ไหมจ๊ะ
มันเหมือนท็อปเวลูอะแชมเปี้ยน
อ๋อแชมเปี้ยนจ้ะคุณพี่ค่ะแบรนด์ลัวนะคุณพี่จ๋าแอลเน้นย้ำอีกรอบ มีแค่ลูกนี้ลูกเดียว
Star Wars
มีแค่ลูกนี้ลูกเดียว Star Wars จ้าสีเทาค่ะคุณพี่ค่ะ Star Wars จ้ะสีเทานะคะสีสวยอู้ อะไรนะสี
เท่าอ่อน
เทาแล้วก็ดำตัด Star Wars ใหญ่ๆแน่นๆจ้ะคุณพี่โปเกมอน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 ค่ะคุณพี่ค่ะน่ารักน่ารักนะเป็น
โปเกมอน
oversize ได้เลยหญิงได้ชายได้จ้ะ
มิกกี้
มิกกี้เมาส์คุณพี่ค่ะดิสนีย์มิกกี้เมาส์ของเรานั่นเองไซส์เล็กนะคุณพี่จ๋าไซส์ S นะไซส์ S ไซส์ M นะจ๊ะ
ดิสนีย์ค่ะ
ดิสนีย์มิกกี้เมาส์เอาขึ้นหลายเถอะค่ะแบรนด์น้ำพักเบรกให้พี่บ้างนะ
เนี่ยค่ะ
อ๋ออันนี้เป็นของดิสนีย์มิกกี้ เราคิตตี้สีดำจากคุณพี่ขาสีสวยนะคะคิตตี้มีกี่ตัว6นี่โห6 8เอามาจะใส่กล้วยสายตาอะไรเจ้า สีดำ
ฟิล่าค่ะ
ฟิลล่าโอ้โหฟิลล่าตัวนี้ออกแนวทรง crop ค่ะคุณพี่จ๋าออกแนวทรง crop แต่แขนยาวนะจ๊ะคุณพี่ขาใส่กางเกงยีนเอวสูงได้เลยแท้ไม่แท้ไม่ได้การันตีเด้อจ้าขึ้นอยู่กับคุณลูกค้าดูเป็นมีแค่ลูกนี้ลูกเดียวใครได้ไปแบรนด์เยอะมากฟิลล่าพูม่าฮัลโหล ไนกี้คิตตี้ Uniqlo GU เอียงอีกค่ะ อุ้ย
สุพรีม
หลายแห่ง Supreme
สุพรีมค่ะ
อุ้ยเยอะมากแบรนด์เยอะมาก
ยูนิโคลค่ะ
Uniqlo ค่ะแต่ว่าเป็นสไตล์แบบนี้เป็นมือหนึ่งจ้ะคุณพี่ค่ะเป็นมือหนึ่งแล้วเป็น Uniqlo เอาว่าเกือบ10กว่าตัวแล้วใส่ดีดีคุณพี่จ๋าไซส์ประมาณไซส์ L ไซส์ XL นะคะเป็น Uniqlo ด้วย36 บาทกับต้นทุนไม่ใช่ทั้งกระสอบคุณลูกค้าจ๋าพูม่าสีสวยสีดำเรียบๆพูม่าสัญลักษณ์พูม่าเลิศเลิศจากคุณพี่ค่ะนะคะอันนี้อะไร GU ค่ะแบรนด์ของเขาจะอยู่ด้านข้างไซส์ดีเลยคุณพี่จ๋าไซส์ประมาณไซส์ XL จ้า GU จ้าคุณพี่ขา GU แบรนด์หลายหลายไม่ได้โชว์แต่แบรนด์เด้อบอแบรนด์ก็โชว์คุณพี่จ๋าไม่แบรนด์
รวมเลยค่ะ
L ก็โชว์จ้ะบอกเลยไม่กักแน่นอนขาดบอกขาดเปื้อนบอกขาดเปื้อนบอกเปื้อนนี่มีคนสังเกตเลยนะพอเปื้อนบอกค่ะฮะนะฮะบักเร็วรอรอรอไงไม่ใช่รอตรวจนะ รอจับผิดแล้วอะรอจับผิดแล้วอ่ะคุณลูกค้าขาสีฟ้าสีส้มสีเขียวสีดำประปนกันไป ไซส์ S ไซส์ M ไซส์ L ผู้ชายผู้หญิงสวมใส่ด้วยกันได้นะคะคุณพี่จ๋าขอให้ขนาดไซส์ใส่ด้วยกันได้อากาศเริ่มใจเย็นๆคุณพี่ขาช่วงปลายฝนต้นหนาวบางพื้นที่ฝนตกบางพื้นที่อากาศเริ่มเย็นๆจะเป็นอีสานก็ได้เหนือก็ได้เที่ยวต่างประเทศช่วงเดือน10เดือน11เดือน12คุณพี่ขาฝากไว้ด้วยกับรหัสนี้ของเราเป็นเสื้อสเวตเตอร์นะคะผู้หญิงผู้ชายงานญี่ปุ่นล็อตวาซาบิมีแค่ลูกนี้ลูกเดียวเอาได้เอา F ได้ F จากคุณพี่ขา เอาได้เอาเลยนะจ๊ะสีฟ้าค่ะ สีแดง สีน้ำเงิน สี ขาว สีครีมขอบคุณค่ะ <laughs> อยู่สายอยู่ข้างหลังยังช่วยนะสีครีม สีเทา นะเริ่มแล้วนะสีอะไรคะ นี่มันมีคนซอยเลยน้ำตาลสีเทา สกรีนบ้างไม่สกรีนบ้างคุณพี่จ๋า นะคะปรับปนกันไปจะมีเป็นตัวหนังสือน่ารักน่ารักแบบนี้ก็ได้นะจ๊ะ อุ้ยเอาไปรีดดีๆเนาะเอาไปรีดดีๆนะ Uniqlo ขายตัวละ120 150 180 179บางตัวคุณลูกค้าขาสีสวยนะคะก็แล้วแต่ตลาดด้วยเนาะต้นทุน36 บาทแอลแนะนำอันดับแรกซื้อไปนับจำนวนชิ้นก่อนค่ะคุณลูกค้าค่ะแล้วก็หารกับ ราคาก่อนนะคะว่าต้นทุนต่อชิ้นจะได้ประมาณเท่าไหร่อาจจะถูกกว่า36ก็ได้อาจจะแพงกว่า36ก็ได้แต่คุณลูกค้าได้น้ำหนัก100 กิโลทอกันเลยเท่ากัน หยิบไปไม่มีแน่นอนสลับชิ้นไม่มีเนื่องจากของเราเป็นรูปแบบบริษัทแล้วก็ไอขออนุญาตแจ้งประกาศบริษัทบัคของเราไม่มีนโยบายให้คุณลูกค้าสมัครสมาชิกใดๆทั้งสิ้นเอาง่ายๆไม่มีค่าใช้จ่ายในการสมัครสมาชิกจะเป็น100 บาท200 บาทไม่มีจากคุณพี่ขาบริษัทบัคของเราซื้อสินค้าให้ครบยอด 20,000 ได้เป็นสมาชิกทันทีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นระบบสมาชิกบริษัทบัคของเรานะคุณพี่ขาเป็นแล้วเป็นเลยไม่มีวันหมดอายุถ้าได้เสียค่าใช้จ่ายอันนั้นคือมิจฉาชีพไม่ใช่บริษัทบัคนะจ๊ะประกาศประกาศประกาศทุกไลฟ์ทุกคลิปคุณลูกค้าขาบริษัทบัคของเราไม่มีนโยบายไปรับซื้อเสื้อผ้าจากคุณลูกค้าจะเป็นเริ่มต้นตั้งแต่1ตัว100ตัว200ตัวไม่มีจ้ะบริษัทบัคของเราขายอย่างเดียวขายอย่างเดียวขายสุดอย่างสุดแนวอีหยังขวางหนาเฮาขายเมื่อเกี่ยวกับมือสองคุณพี่จ๋ามีอย่างเดียวมือหนึ่งคือหนังสือพิมพ์ญี่ปุ่นมือหนึ่งไม่ผ่านการใช้งานนอกนั้น เป็นมือสองทั้งหมดแล้วก็เราไม่ได้รับซื้อจากคุณพี่จ๋าเราขายอย่างเดียวเน้นย้ำด้วยถ้ารับซื้อเอาบริษัทบัคของเราไปแอบอ้างอันนั้นคือโจรแล้วก็มิจฉาชีพคุณพี่จ๋าเน้นย้ำนะคะกดไลค์กดแชร์ให้แอลด้วยนะจ๊ะมิจฉาชีพเด้อเป็นโจรเด้อเป็นโจรเด้อเป็นมิจฉาชีพเด้อ <laughs> นอกนั้นก็เป็นโจรเด้อเป็นมิจฉาชีพเด้อ ยอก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  ยอกยอกค่ะคุณพี่ค่ะแต่ณตอนนี้คุณลูกค้าท่านไหนที่ สนใจเสื้อสเวเตอร์สวมหัวเพิ่มความอบอุ่นให้คุณที่คุณรักซื้อไปบริจาคก็ได้ ซื้อไปหารกันใส่ก็ดีซื้อไปเที่ยวก็ได้คุณพี่จ๋าได้หมดเลยหรือจะซื้อเอาไปขายช่วงซัมเมอร์อากาศเย็นๆเดือน11เดือน12ก็ได้จากคุณพี่ขาแชมเปี้ยนสวยๆจ้ะ แชมเปี้ยนสวยๆค่ะ แชมเปี้ยนเลิศๆขอขั้นโฆษณากินน้ำคำหนึ่ง <laughs> ได้กินน้ำแป๊บนึงค่ะกล้วย ขั้นโฆษณากินน้ำแป๊บหนึ่ง
เดี๋ยวหาย เดี๋ยวไม่มา
น้ำต้องรอขั้นโฆษณาเพราะว่าด้านหลังเหลือเยอะนะ
Uniqlo ค่ะ
มีการขั้นโฆษณากินน้ำด้วย Uniqlo ค่ะโทนสีมินิมอลไม่ติดใจค่ะคุณพี่ค่ะฟ้าอ่อนๆไซส์ดีด้วยไซส์ประมาณ XL จ้า
NB
NB ค่ะคุณพี่ค่ะ NB นะคะสีสวยออกโทนสีเทาจ้า
Baby Doll
อะไรนะจ๊ะ
Baby Doll
Baby Doll ค่ะสีดำค่ะคุณพี่ สกรีนบางทีนะถ้าเขาเป็นเหนียวๆแบบนี้จะมีแบบ เอาไปแช่น้ำก่อนก็ได้ถ้าติดไม่เยอะเนี่ยค่ะคุณพี่ให้เขาคลายตัวออกนิดหนึ่งก็ได้ Baby Doll สวยๆจ้า
Uniqlo ค่ะ
Uniqlo ค่ะคุณพี่ขาสีฟ้าตัดเทาน่ารักน่ารักของแบบวัยรุ่น นะคะอะไรจ้ะ
Uniqlo
Uniqlo แพ็คคู่2ตัวค่ะคุณพี่ แต่ว่าบางตัวเราอาจจะโชว์ป้ายไม่ทั้งหมดขออภัยคุณลูกค้าด้วย Uniqlo ค่ะ Uniqlo จ้า
Uniqlo
Uniqlo 2ตัวรัวจากสกรีนด้านหลังสวยๆจากคุณพี่โอ้โหสวยอะแบรนด์หลายหลาย แบรนด์หลายแห้งยิ่งเป็น Uniqlo คุณพี่จ้ะ
Uniqlo
Uniqlo หมดเลยเหรอจ๊ะ
ใช่
อันนี้น่าจะเป็นมือหนึ่งนะเจอไป10กว่าตัวให้10กว่าถ้านับจริงๆอะว่าเกือบยี่สีดำแบบนี้เลยคุณพี่จ๋าแล้วไซส์ดีๆไซส์ประมาณไซส์ L Uniqlo สีดำจ้ะ Uniqlo สีดำค่ะคุณพี่ค่ะ Uniqlo สีดำ2ตัวนะจ๊ะ อันนี้อะไรจ๊ะ GU ไหมจ๊ะ
ใช่ค่ะ
GU ไซส์ประมาณ XL จ้ะคุณลูกค้าค่ะ GU นะจ๊ะ
Forever
Forever 21ค่ะคุณพี่ขาว Forever 21สีขาวนะจ๊ะสีสวยใหม่ๆแบรนด์ก็หลายหลาย ทั้งแบรนด์กีฬาไม่แบรนด์กีฬาคุณพี่
พี่นัทค่ะ
พีนัทค่ะคุณพี่ขาอุ้ยพีนัทเราเจอไปเราเจอหลายตัวยังคะ ไม่มั่นใจจำไม่ได้พีนัทจะเอาใหม่ได้ไหมคะกล้วย
ได้ค่ะ
เนาะ Reebok จ้ะตัวนี้เป็นของ Reebok แต่ว่า ตัวนี้ไม่แน่ใจว่าสีตกหรือเปล่าเดี๋ยวลองเอาไปทำความสะอาดดูแต่แบบโลโก้ใหญ่ๆแน่นๆจากคุณพี่ Reebok สีสวยสีเทานะจ๊ะ
ฟิล่าค่ะ
Fila จ้ะนี่คือรัวกับพี่ใช่ไหมนะ Fila จ้ะคุณพี่ค่ะอุ้ยเดี๋ยวขออนุญาตรีบก่อนนิดนึงเริ่มจะคันคอมาอีกแล้วอันนี้คือรัวใช่ไหมจ๊ะ
ไปเลย
เซตนี้อาจจะเป็นแบรนด์บ้างไม่แบรนด์บ้างเอาเชื่อได้เลยว่าอาจจะเป็นแบรนด์ดีแบรนด์ดังแบรนด์ที่คุณลูกค้ารู้จักแต่ว่าพนักงานแอลอาจจะไม่ถนัดแล้วก็แอลอาจจะไม่ถนัดเท่าไหร่ขออภัยคุณลูกค้าด้วย อาจจะเป็นแบรนด์ตัวหนึ่งได้ 3-4 หมื่นก็ได้เป็นหลักพันก็ได้คุณพี่จ๋าอยู่ในมือแอลนะตอนนี้ขออนุญาตผ่าน ผ่านได้ผ่านจ้า ผ่านได้ผ่านเลย สนใจอย่ารอช้าค่ะคุณพี่จ๋า CF ได้เลยนะจ๊ะราคา 9,000 บาทกระสอบใหญ่ๆแน่นๆให้เน้นย้ำที่เกรด A คุณภาพเกรด A จากคุณพี่จ๋า คุณภาพเกรด A จากคุณพี่ขาคุณภาพเกรด A จากคุณพี่จ๋าจ่ายยอด 9,000 บาทได้ทั้งหญิงและชายนะคะไม่ต้องลุ้นเลยชายกี่ตัวหญิงกี่ตัวอยู่ในนี้ใส่ได้ทั้งหญิงและชายขอโทษค่ะกล้วยใส่ได้ทั้งหญิงและชายค่ะคุณลูกค้าค่ะสีดำเรียบๆสวยอ่ะพี่ขาขาวบ้างค่ะ ดูค่ะคุณพี่ไซส์ดีดีนะ ไซส์ประมาณไซส์ L ไซส์น้ำไซ
ฟิลล่า
ส์กล้วยใส่ด้วยกันได้ Fila แบรนด์กีฬาก็เยอะจ้ะ แบรนด์ fast fashion เราก็เยอะจ้ะคุณพี่ค่ะ Fila สีสวยจ้า
H&M
H&M ค่ะคุณพี่ค่ะ collab กับ NFL นี่ H&M จ้ะคุณพี่ค่ะสีสวยนะจ๊ะ
GU ค่ะ
GU ค่ะ GU แบรนด์เขาจะอยู่ด้านข้าง GU ค่ะคุณพี่
Uniqlo ค่ะ
Uniqlo สีดำค่ะ
Uniqlo คุโรมิ
Uniqlo คุรุมิคืออะไรอ่ะ
ตัวการ์ตูนคุโรมิ
ตัวการ์ตูนนะคะ Uniqlo จ้ะ
ยื่นมาอีกแล้ว
ว่าอยู่ อันนี้อะไรจ๊ะไปเถอะค่ะ
อะไรนะ แบรนด์นะเมื่อกี้อาดิดาสค่ะ
อาดิดาสน้ำชา อาดิดาสจ้ะคุณพี่ค่ะอาดิดาสสวยๆจ้า
ไมเคิลคอร์
ไมคอนครอนี่สีเทาไม่ใหม่
อี
ใหม่มาก
บอก
Reebok จ้าอย่าไปรีเจนซี่เด้อ Reebok จ้ะคุณพี่ค่ะ Reebok นะจ้า น้ำไม่ทันน่ะ
จับปา
Kappa ค่ะก็ลูกค้าค่ะ Kappa นะคะจะเขียวก็ไม่เขียวแบบเขียวเขียวมันเขียวมินิมอลเขียวมินิมอลมีดีใจอันนี้อะไรจ้าเซ็ตรวมนี่มาได้เลยจ้า อูไรนี้เราเอาแบบ ถ้าให้คะแนนเต็ม100อ่ะไลค์ให้คุณลูกค้าดูประมาณเกือบ 95% เหลือแค่อีก 5% คุณพี่ขาที่พี่เขาไม่หยิบถูกใจไหมคุณพี่จ๋าถ้าถูกใจ F ได้ F เลยแล้วก็ถ้าถูกใจค่ะคุณพี่ขากดไลค์กดแชร์ให้แอลด้วยนะคะคุณพี่ขากับเสื้อโซเวเตอร์นะคะสวมหัวชายหญิงเป็นงานญี่ปุ่น100 กิโลล็อตวาซาบิเกรด A จากคุณพี่จ๋าจำนวนชิ้น 200-250 ตัวค่ะตกต้นทุนต่อตัว36 บาทคุณพี่จ๋าอย่ารอช้านะคะสนใจก็ CF ได้เลยจ้า ขอบพระคุณคุณลูกค้าที่เข้ามาดูไลฟ์สดทุกท่านด้วยนะจ๊ะตั้งแต่นาทีแรกจนจบไร่จบคลิปกันเลยทีเดียวจ้า
แชมเปี้ยนค่ะ
แชมเปี้ยนค่ะคุณพี่จ๋า ขออนุญาตโชว์ป้าย แชมเปี้ยนไซส์ L จ้ะ สวยๆด้านหน้าด้านหลังแช
แชมเปี้ยน
มเปี้ยนค่ะคุณพี่ค่ะแชมเปี้ยนจ้ะ
ยูนิโคล
Uniqlo ค่ะคุณพี่ค่ะก็จะมีเป็นแบบสกรีนด้านหลังนะคะนี่ไซส์ดีเลยไซส์ XL จ้ะ
GU ค่ะ
GU ค่ะทรงแขนคุณพี่ขาเป็นทรงพองๆเหมือนบอลลูนนิดหนึ่งนะคะตัวนี้ของ GU ค่ะ
Outdoor ค่ะ
Outdoor ค่ะขออนุญาตโชว์ป้ายจ้ะ นี่ไซส์ดีด้วยไซส์ L จ้ะแบรนด์ Outdoor
กาฟิลค่ะ
กาฟิลจ้ะคุณพี่ขาอุ้ยน่ารัก เป็นการ์ตูนก็เยอะเนาะ
พี่ส่งของแถมมาถามมาว่าแจ็คเก็ตผ้าร่มมี
แจ็คเก็ตผ้าร่มตอนนี้หมดค่ะคุณพี่ขามีแต่จะเป็นแจ็คเก็ตกันฝนกันลมนะจ๊ะคุณพี่ขา
เกสค่ะ
ตัวนี้เป็นของ Guess ค่ะคุณพี่ขาสีแดงสวยๆนะจ๊ะ นี่เกตสวยๆสีแดงค่ะ
สนุปปี้ค่ะ
สลูปี้ค่ะคุณพี่ค่ะสลูปี้นะคะน่ารักน่ารักนะคะแล้วเขามีเป็นรูปเท้าน่ารักน่ารักด้านหลังโดยไซส์ดีเลยคุณพี่คะมีเป็นแจ็คเก็ตกันลมกันฝนนะจ๊ะคุณพี่คะบิงระบงอุ้ยทำไมแบบ
บิลบอง
น้ำถ้าเราไปอยู่ตอนที่มืดๆอ่ะอุ้ยมาเลย
ตอนนี้ก็เล่นกับกล้อง
อะไรนะคะเล่นกับกล้องใช่ไหมคะอ๋อเล่นกับกล้องก็แล้วไปเนาะไม่ต้องให้กล้วยช่วยก็ได้บิงระบองสวยๆจ้ะคุณพี่ ตอนนี้เป็นของบิงระบองจ้า
โดเรมอน
สุดท้ายและท้ายสุดโดเรมอนโดเรมอนไม่น่ารักจังมือหนึ่งค่ะคุณพี่ขออนุญาตดูราคา ราคาไม่แน่ใจของเขาราคาอยู่ตรงไหนนะจ๊ะคุณพี่จะเป็นมือหนึ่งนะจ๊ะ โปเกมอนจ้ะน่ารักน่ารักค่ะโดเรมอนเผลอแป๊บเดียว เผลอแป๊บเดียวเผลอแป๊บเดียวมือหนึ่งอ่ะขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกท่านจากคุณพี่ค่ะด้านหลังเดี๋ยวให้คุณพี่ลองไปลุ้นกันอีกรอบชอบกระสอบนี้พิมพ์คำว่ารับหรือ CF ได้เลยเอากันจุๆ100 กิโลกับราคาสุดคุ้มสุดประหยัดค่ะคุณพี่จ๋าได้ทั้งของผู้หญิงและของผู้ชายนั่นเองนะจ๊ะสำหรับรายนี้นะคะแอลขอบคุณค่ะ